เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ถ่ายสิ ถ่ายถ่าย
เลยมาเลยตามมาเลยเห็นไหมอย่าบอก
มาถ่ายเราถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออเขา
นี่ทางเข้า
เรา
ทางเข้าตรงไปทางนี้
เออ
มาถ่ายรูปที่นี่ไง
อันนี้ทางเข้า
อย่า
อ๋อโยมาดูปลาเต็มเลย
อย่าวิ่งนะ
ตกลงไปไม่ได้กลับบ้านกับแม่นะ ตกลงไปไม่ได้กลับบ้านกับแม่นะ ตกลงไปมาฟังนะหานะ
ใครชื่อเรนเจอร์ยกมือขึ้น
ที่เดินไปยังไม่ขึ้น
ใครชื่อ หมูดุล
หมูหุ่น
หมูดุล
หมูดุน
หมูดุดอะไรวะ
หมูดุ หมูดุหมูสะดุด
หมู พยูนเหรอ
โอ้โห
ไปทางไหน
หมูดุ
ซ้ายหรือขวา
ไปเถอะ ไป
ซ้ายหรือขวา
ใช่เลย
มันไปบรรจุกันได้หมด อ๋อเขาเลือกทางนี้
แล้วก็ไปคนละทาง
เจอกันข้างหน้านะ
ทางนี้ พี่อยู่นี่ไง เอ๋
อ่านดูซิเขาเขียนว่าอะไร
พี่เออมาทำอะไรแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
เขาเขียนว่าอะไรคะ
อันเดี๋ยวแค่มาดูปลาเหรอ
เขาเขียนว่าที่มาของศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
น้องอย่าเพิ่งไปก่อน
ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนคนเดียว
มีป้ายด้วย
เข้าประตู ทางเข้าประตู ก้างโกงกลางใบใหญ่
ไว้ลำคา
เอาแยกทางกันอีกแล้ว แยกทางกันอีกแล้ว น้ำมันเยอะไม่เห็นเลยปูปลา ปลาตีนก็ไม่เห็นน้ำเยอะเกิน
เข้าประตูเลยต้องมาดู
ยินดีต้อนรับสู่ อะไรนี่ เปิดเจ็ดโมง ศาลาที่สองตอแสม
ตอสแหมเกือบอ่านเป็นตอแส
นี่ไงตอเขาลงไม่ให้ดู
อันนี้เหรอตอสแหม
ตอ ครับ
โอ้โหอะไรไม่รู้จักใคร
ฮะอะไรนะ หนีไม่พ้นหรอกอะไร อะไรหนีไม่พ้นหรอก
ไม่มีใครหนีฉันไปได้
น้องไม่ต้องวิ่งครับเดินไปครับ
มีรั้วอยู่
ทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนี้
ขยายมั้ง
อ๋อแต่ก่อนมีแค่นี้อันนี้ทำเพิ่ม
อืมใช่
เพื่อ อะไร เพื่ออะไร
โอ้น้องเป็นผู้นำเหรอ
อันนี้เขาเขียนว่าอะไร พันไม้ในป่าชายเลนอยู่ในน้ำเค็มได้อย่างไร
สมทะเล
สมัยขาว
นี่
ต้นสม
เออ เล่นเล่นกลัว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 
กลัวอะไร
ใช่หอยไหมตัวอะไรนี่เกาะอยู่ตรงใบไอ้นี่ดำๆตัวอะไรกลมๆดำๆน้องเดี๋ยวลน ลนลงไป ลนลงไปเปียกเลยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวอะไร
มันดำๆ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบแรง
อ๋อเห็นในรูปมันมีเด็กมานั่งห้อยขาวาดรูป เขาเอาไว้นั่งห้อยขาหรือเปล่า
หืม
มันมีรูปอยู่ข้างหน้าน่ะเป็นเด็ก นักเรียนอ่ะปุ๊บนักเรียนมาแล้วก็มานั่งห้อยขา วาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยทำแบบเนี้ยเพื่อให้แบบนั่งห้อยขาได้เลย ไว้นั่งห้อยขา
หายใจรูปสถานโค้ง
ศาลาที่สามดงป่า ไหนลากหายใจรูปสะพานโค้งอยู่ตรงไหน
น้องน้อง
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อน
กลับมาก่อนน่ากลัว
ลากหายใจรูปสะพานโค้งอยู่ตรงไหน
เลยจะกลัว
หนูกลัว น้องกลัว กลัวอะไร
เลยเลยจะกลัวแผง
กลัวแผน
แผน หยุดก่อนช่วยบอกหน่อยว่าป่าชายเลนนี้สวยงามน่าถ่ายรูปไหมคะ
แม่คะ
สแกนแล้วก็
แม่คะเลยเลยจะเดินไป
ไป
ได้ไป
อ่ะ
รอ
พร้อมกันนะ
หายใจแบบคุณพร
ไปพร้อมกันนะ เข้าใจไหม วิ่งแซงได้ไหมล่ะ
ศาลาคายัก หกร้อยยี่สิบสองเมตร
ระวังถ้าตกลงไปตากันเลยนะ
ออกไปนอกข้างนอกทะเลแล้วล่ะ ใครชื่อเรนเจอร์ยกมือขึ้น อ่าไม่วิ่งนะ อุ้ยน้ำแถวนี้น้ำใสเว้ย แบบนี้ไทเกอร์กล้าดำดูไหม น้ำใสมาก น้ำใสมาก พักผ่อนพักก่อน ไปพักบ้านลูกหมูสามตัว
โอ้ อย่าเดินไปตกอุ้ยดูดีแดงแจ๋เลยเอาให้พ่อดูแล้วนายพ่อดูสิ ทำไมถึงไม่เชื่อฟังฮะ ตกลงไปไม่ได้กลับบ้านกับแม่นะ ได้กี่ชั้นจะได้กี่ชั้นนะ
ไป
ไป
น้องไม่คาน
ถือให้มันไปเลย
น้องจับราวบันได จับราวบันไดครับ
ที่ป่าชายเลนระยอง
ที่ป่าไทยแดง
ระยองขอดูนก
มันเซ็ง มันเซ็งทุกคน
เฮ้ย
รอด้วย รอด้วย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
รอก่อนพี่อย่าเสียวขาแล้ว
เราบุด้วย
โอ้ยวิวิว
เรนเดอร์รอด้วย เดี๋ยวตกลูก
ขาสั่นแล้ว โอ้ย
มองขึ้นไปข้างบน
พี่เลยตามมา
อุ้ยวิววิว ขึ้นมา โอ้ ขึ้นมาทำไมนี่ เพื่อ
ขึ้นมาเพื่อดูวิวไง
ช้าๆ
มันจะถึงฉันเนี่ย
เอ้ายังไม่หมดเหรอ แล้วอีกขั้นสุดท้ายแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะสู้สู้
ไปไม่ได้
สู้สู้ สู้ความกลัว สู้ความกลัว
ไทเกอร์เป็นโรคกลัวความสูงหรือเปล่าเนี่ย ไทเกอร์เป็นโรคกลัวความ
เหมือนเรา อย่าตกน้ำน้ำสูง
นั่งนั่งนั่ง อย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งเดิน นั่งก่อน
อ้าวไทเกอร์บ๊ายบายหน่อย ไปก่อนเลย น้องมารับพ่อหน่อย มารับพ่อหน่อยครับ โอ้โหพ่อกลัวความสูงมาก
อะไรอ่ะ
ตะปู มารับพ่อหน่อย โอ้ไปกลับไปก่อน มา เอาไป
กลับแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
แปด เก้าสิบ
ไหนเขาบอกให้ดูนกนกอยู่ไหนวะ
อืมขอดูนกนก
ขาดูหน่อย
มันอาจจะมีรังนกก็ได้
เฮ้ยไปหานกหานกก่อนหานกก่อนเขาบอกให้มาดูนก บอกให้มาดูนกนะ นกอยู่ไหนอ่ะ
ดูนก
ขาลอย
เก่งเอาเก่งนะเก่งนะ
มีคนขาลอยนะ
เก่งนะ เก่งนะ เออ
จับแม่ด้วยจับแม่ด้วย จับแม่ด้วยเออมือนึงจับแม่มือนึงจับเรากันได้ พักไหมพักก่อนไหม พักไหม
ไฟก่อนไฟก่อนไฟก่อนผ่านนี่ เอ้ย
ช้าๆลูกไม่ต้องวิ่งนะคะ ค่อยๆเดินจับราวบันได
นี่มาดูตรงนี้นั่นหอยเล็ก
การจับมือแม่
หอยเล็ก
ขึ้นแล้วไปยืนเฉยๆก่อนนะเดี๋ยว เดินตรงกลางเดินตรงกลาง ช้าๆ ช้าๆเก่งมาก เก่งมาก
ไม่มีปูสักตัวเลย
เก่งมากครับ เก่งมาก เยี่ยมสุดยอด
ไหนหันมาเยี่ยมหน่อย
หันเยี่ยมให้พ่อดู
นี่ หันมาเยี่ยม
หันแม่ให้พ่อเยี่ยม
นี่
เดินกลางๆนะเรนเจอร์เรนเจอร์ต้องฟังแม่ทุกครั้งนะ
นี่
เรนเจอร์ต้องฟังแม่ ดูห้ามวิ่ง
อืมสะพาน
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวจะพัดตก
สะพานมันแคบ
นี่ฟังนะฟังนะ
จับมือแม่ มันไม่มีรั้วกั้น